สงครามรัสเซียญี่ปุ่นเกิดขึ้นระหว่างคริสตศักราช 1904 ถึง 1905 นอกจากจะเป็นสงครามขนาดใหญ่ครั้งแรกในคริสตศตวรรษที่ 20 แล้ว ยังเป็นสงครามที่ทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นชาติตะวันออกหรือชาติเอเชีย ชาติแรกที่สามารถยัดเยียดความปราชัยให้แก่ชาติมหาอำนาจตะวันตกจากทวีปยุโรป ซึ่งในช่วงเวลานั้นถือเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายอย่างยิ่ง สงครามนี้เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นที่แข่งขันกันขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกมาตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 19 สืบเนื่องจากรัสเซียพยายามขยายอำนาจเข้าไปในจีน ซึ่งกำลังอ่อนแอและถูกประเทศมหาอำนาจแทรกแซงแสวงหาผลประโยชน์อย่างไม่หยุดหย่อน ส่วนญี่ปุ่นซึ่งปฏิรูปประเทศจนมีกองทัพสมัยใหม่อันแข็งแกร่ง ก็ไม่อาจนิ่งดูดายต่อผลประโยชน์ทับซ้อนในภูมิภาคของตนได้เช่นกัน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นในคลิปนี้ทาง Topsaradee TV จะพาทุกคนไปรับชมสงครามรัสเซียญี่ปุ่นพลิกโฉมหน้ามหาอำนาจทางทะเล และก่อนที่เราจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก่อนสงครามรัสเซียญี่ปุ่นสร้างความประหลาดใจให้แก่นานาชาติมาแล้ว กรณีปัญหาความขัดแย้งกับจีน เรื่องดินแดนเกาหลีนำไปสู่สงครามจีนญี่ปุ่นระหว่างคริสตศักราช 1894 ถึง 1895 จีนภายใต้การนำราชวงศ์ฉิง และการสนับสนุนจากรัสเซียพ่ายแพ้ให้กับญี่ปุ่นที่ริเริ่มนำเรือรบหุ้มเกราะสมัยใหม่ 12 ลำมาใช้เป็นครั้งแรก พวกเขาสามารถจมเรือรบจีนไป 5 ลำ ขณะที่กองเรือญี่ปุ่นแทบไม่เสียหายใดๆเลยแม้แต่น้อย หลังจากเหตุการณ์นั้น รัสเซีย เยอรมัน และฝรั่งเศสเข้าแทรกแซงเพื่อไกล่เกลี่ยความขัดแย้งดังกล่าวนำไปสู่ข้อตกลงสนธิสัญญาซิโมโนเซกิระหว่างจีนกับญี่ปุ่น โดยจีนต้องจ่ายค่าปรับเป็นจำนวน 200 ล้านเหรียญสหรัฐให้กับญี่ปุ่น ยกเลิกระบบบรรณาการ และยอมรับความเป็นเอกราชของเกาหลี ส่วนญี่ปุ่นได้สิทธิ์ในการผนวกเกาะไต้หวัน หมู่เกาะเพสคาดอร์ และคาบสมุทรเหลียวตง แม้ข้อตกลงนี้ทำให้ญี่ปุ่นต้องสละการยึดครองเมืองท่าพอร์ตอาร์เธอร์ของจีน ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของคาบสมุทรเหลียวตง แต่ชัยชนะครั้งนี้นับเป็นการประกาศให้ชาติตะวันตกรู้แล้วว่าไม่ควรมองข้ามชาติเอเชียอย่างพวกเขาคริสตศักราช 1897 รัสเซียประสบความสำเร็จในการเช่าพอร์ตอาร์เธอร์ เมืองท่าทาเรียนวัน และน่านน้ำโดยรอบจากจีน รวมถึงสิทธิควบคุมพื้นที่เส้นทางรถไฟสายตะวันออกของจีน และการสร้างทางรถไฟระยะกว่า 1,520 กิโลเมตร จากจีน ผ่านแมนจูเรียไปยังเมืองท่าวลาดิวอสต็อกของรัสเซีย ทางรถไฟสายทานไซบีเรียของรัสเซียจึงถูกปรับให้ตัดผ่านแมนจูเรียไปบรรจบทางรถไฟสายตะวันออกของจีนก่อนตัดไปสิ้นสุดที่เมืองท่าวลาดิวอสต็อก ข้อตกลงดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้ชาวจีนที่ต่อต้านการแผ่อิทธิพลของชาติตะวันตกจนนำไปสู่เหตุการณ์กบฏนักมวย รัสเซียจึงใช้โอกาสนี้เข้ายึดครองแมนจูเรียในฤดูใบไม้ร่วงคริสตศักราช 1900 การครอบครองแมนจูเรียสร้างความกังวลใจให้แก่ญี่ปุ่นถึงผลประโยชน์อันจะเสียไปหากรัสเซียสามารถควบคุมจีนและเกาหลีได้ในอนาคต แต่ญี่ปุ่นยังไม่กล้าต่อต้านรัสเซียอย่างเปิดเผย พวกเขาพยายามคานอำนาจรัสเซียด้วยการทำสนธิสัญญาพันธมิตรอังกฤษญี่ปุ่นในคริสตศักราช 1902 เพื่อให้อังกฤษกีดกันรัสเซียหากมีการแผ่ขยายออกจากบริเวณท่าวลาดิวอสต็อกและพอร์ตอาเธอร์ และหากประเทศใดสนับสนุนรัสเซียในสงครามกับญี่ปุ่นอังกฤษจะเข้าข้างญี่ปุ่นในทันที สนธิสัญญาระหว่างอังกฤษกับญี่ปุ่นทำให้รัสเซียยอมทำข้อตกลงกับญี่ปุ่นในปีเดียวกันนั้น โดยจะยอมถอนทหารออกจากแมนจูเรียภายใน 18 เดือน แม้ระยะแรกรัสเซียถอนกำลังบางส่วนไปแต่โดยดี แต่เมื่อถึงเดือนเมษาคริสตศักราช 1903 พวกเขากลับปฏิเสธที่จะถอนกำลังที่เหลือ โดยอ้างว่าสถานการณ์ที่แมนจูเรียยังไม่สงบ พร้อมกันนั้นก็เสริมกำลังที่พอร์ตอาเธอร์และน่านน้ำแปซิฟิก การกระทำของรัสเซียถูกญี่ปุ่นประท้วงอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่เป็นผล ญี่ปุ่นจึงประกาศตัดความสัมพันธ์กับรัสเซียในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1904 และ 3 วันต่อมากองเรือรบญี่ปุ่นภายใต้การบัญชาการของนายพลโทโงะเฮฮาชิโร่เปิดฉากสงครามโดยส่งกองเรือประจันบานยิงตอร์ปิโดโจมกองเรือรัสเซียที่พอร์ตอาเธอร์ การโจมตีไม่คาดฝันนี้ทำลายเรือรบรัสเซียไป3ลำ สร้างความตื่นตะลึงแก่พระเจ้าชานิโคลัสที่2แห่งรัสเซียเป็นอย่างยิ่ง เพราะทรงเชื่อว่าอย่างไรเสียญี่ปุ่นก็ไม่กล้าเปิดสงครามก่อน ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1904 ญี่ปุ่นประกาศสงครามกับรัสเซียอย่างเป็นทางการ 6 วันต่อมา รัฐบาลรัสเซียก็ประกาศสงครามกับญี่ปุ่นเช่นกัน ซึ่งความน่าสนใจในสงครามนี้ก็คือ รัสเซียในขณะนั้นมีกองทหารประจำการที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือมีกำลังพล 1,350,000 นาย แต่ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่อยู่ในยุโรป ส่วนตะวันออกมีกำลังทหารราว 98,000 นาย และทหารท้องถิ่นอีก 24,000 นาย อาวุธปืนใหญ่เกือบ 200 กระบอกกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคแมนจูเรีย ชายฝั่งแปซิฟิก และภูมิภาคไบคาน กองทัพเรือตะวันออกของรัสเซียประกอบไปด้วยเรือรบ 63 ลำ เรือประจันบาน 7 ลำ และเรือลาดตระเวน 11 ลำ แต่ส่วนใหญ่ชำรุดและปืนใหญ่ประจำป้อมก็ล้าสมัย ฝ่ายญี่ปุ่นประกอบด้วยกำลังพล 375,000 นาย ปืนใหญ่ 1,140 กระบอก ปืนกล 147 กระบอก เรือรบ 80 ลำ ซึ่งเป็นเรือประจันบาน 6 ลำ และเรือลาดตระเวน 20 ลำ พิจารณาจากตัวเลขดังกล่าวจะเห็นได้ว่ารัสเซียไม่พร้อมที่จะเข้าสู่สงครามทันทีเมื่อเทียบกับความพร้อมสรรพกำลังของฝ่ายญี่ปุ่นที่สามารถโถมทั้งหมดเข้าสู่สมรภูมิได้ทันทีรัสเซียจึงหลีกเลี่ยงการปะทะอย่างเต็มกำลังเพื่อรอกำลังเสริมที่กำลังส่งมาอย่างแนวหน้า ชาติตะวันตกส่วนใหญ่รวมถึงชานิโคลัสที่2แห่งรัสเซียดูจะเชื่อมั่นว่าอย่างไรเสียรัสเซียจะมีชัยชนะเหนือญี่ปุ่นซึ่งพระเจ้าชานิโคลัสที่2ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เอาใจใส่กับสงครามนี้เท่าใดนักในระยะแรกเพราะทรงปล่อยให้เสนาบดีจัดการสะสางปัญหาสงครามตะวันออกโดยไม่ได้ติดตามอย่างใกล้ชิด ยุทธนาวีที่พอร์ตอาร์เธอร์เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์และจบลงในวันที่ 13 เมษายน ค.ศ. 1904 กองทัพเรือญี่ปุ่นสามารถปิดล้อมกองทัพเรือรัสเซียไม่ให้แล่นออกสู่ทะเลได้ก่อนที่ญี่ปุ่นจะยกพลขึ้นบกที่เมืองอินชอนในเกาหลีพวกเขาประสบความสำเร็จบนภาคพื้นทวีปในสมรภูมิสำคัญเช่นศึกแม่น้ำยารูสงครามที่หนานชาน ในที่สุดญี่ปุ่นก็สามารถรุกคืบสู่เมืองต้าเหลียนในคาบสมุทรเหลียวตงซึ่งกลายเป็นฐานที่มั่นในการส่งกำลังไปสนับสนุนปิดล้อมพอร์ตอาร์เธอร์ ชัยชนะอันต่อเนื่องสร้างความฮึกเหิมให้แก่กองทัพญี่ปุ่นเป็นอย่างมากประกอบกับกองทัพเรือรัสเซียต้องสูญเสียเรือรบ2ลำขณะพยายามฝ่าการปิดล้อมที่พอร์ตอาร์เธอร์เพื่อหนีออกจากอ่าวทำให้ทหารรัสเซียขวัญเสียอยู่ไม่น้อย กลางเดือนพฤษภาคมค.ศ. 1904 ด้วยสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีของฝ่ายรัสเซียพระเจ้าชานิโคลัสที่2ตัดสินใจส่งกองทัพเรือจากฐานทัพทะเลบอลติกมาเสริมกำลังในแนวรอบตะวันออก ในเดือนสิงหาคมค.ศ. 1904 กองทัพญี่ปุ่นตัดสินใจโหมบุกทางภาคพื้นทวีปอีกครั้งในยุทธการที่เหลียวหยางเพื่อเข้าไปสนับสนุนการปิดล้อมที่พอร์ตอาร์เธอร์ความเสียหายอย่างหนักที่เกิดขึ้นทำให้ผู้บัญชาการกองกำลังประจำพอร์ตแลนด์อาร์เธอร์ตัดสินใจยอมแพ้โดยไม่รอคำสั่งจากผู้บัญชาการระดับสูงของรัสเซียเมืองท่าแห่งนี้จึงถูกยึดครองในวันที่ 2 มกราคมค.ศ. 1905 ระหว่างการพิชิตทั้งทางบกและทางทะเลโดยญี่ปุ่นกองทัพเรือของรัสเซียจากทะเลบอลติกต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยระยะทางกว่า 29,000 กิโลเมตรอ้อมแหลมกุดโฮปปลายสุดของทวีปแอฟริกาเพื่อมายังพื้นที่สงครามในตะวันออกส่วนที่ส่วนยาวระหว่างญี่ปุ่นกับอังกฤษทำให้ราชนาวีรัสเซียไม่สามารถใช้เส้นทางลัดอย่างคลองสุเอซได้เพราะจุดดังกล่าวอยู่ในการดูแลของอังกฤษ การเดินทางอ้อมโลกนี้จึงใช้เวลานานกว่า 9 เดือนเมื่อทราบสถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลี คาบสมุทรเหลียวตงและแมนจูเรียนายพลรัสเซียเลือกใช้ช่องแคบซึชิมะเป็นทางผ่านเพื่อมุ่งไปยังเมืองท่าวลาดิวอสต็อกก่อนเริ่มสงครามตอบโต้ญี่ปุ่น เส้นทางเดินเรือของรัสเซียอยู่ในการคาดการณ์ของญี่ปุ่นอยู่แล้ว เพราะช่องแคบซึชิมะอยู่ระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นถือเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดหากรัสเซียจะไปยังเมืองท่าวลาดิวอสต็อก ญี่ปุ่นจึงจัดกำลังเรือรบปิดช่องแคบคอยเรือรัสเซีย รัสเซียเองก็รู้ดีว่าช่องแคบนี้เป็นจุดอันตรายที่สุดแต่พวกเขาจำเป็นต้องเสี่ยง และในวันที่ 27-28 พฤษภาคม ค.ศ. 1905 เกิดยุทธนาวีที่ช่องแคบซึชิมะกองเรือของญี่ปุ่นและรัสเซีย ซึ่งตอนนี้มีกำลังพอๆกัน มีโอกาสเผชิญหน้ากันโดยตรงครั้งแรก เรือรบรัสเซียเกิดความสับสน ยุทธวิธีการแปรปรวน เรือเป็นรูปตัวยูของญี่ปุ่น และการเดินทางอันยาวนานทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายเสียเปรียบทั้งกระสุนปืนจำนวนมากของรัสเซียเกิดด้านเอาเสียดื้อๆกองทัพเรือรัสเซียจึงถูกระดมยิงจนต้องเสียเรือรบไปหลายลำ นายพลลอเจส เวนสกี้ ผู้บัญชาการกองเรือได้รับบาดเจ็บสาหัสระหว่างการสั่งการ เขาตัดสินใจยอมแพ้เพราะตระหนักแก่ใจว่าถึงสู้ต่อไปก็มีแต่จะสูญเสียไปเปล่าๆ การรบครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับรัสเซีย เรือรบถูกจมไป 8 ลำ ที่เหลือถูกปลดอาวุธไม่ก็ถูกยึดไป ทหารรัสเซียเสียชีวิต 5,000 นาย ผู้บัญชาการและทหารอีกกว่า 6,000 นายถูกจับเป็นเชลย มีเพียงเรือตอร์ปิโด 2 ลำ และเรือลาดตระเวนลำเดียวเท่านั้นที่หลบหนีไปถึงเมืองท่าวลาวัสต็อกได้ ส่วนญี่ปุ่นเสียเรือรบตอร์ปิโดไป 3 ลำ ทหารเสียชีวิต 117 นาย แม้ว่าจะพ่ายแพ้ยับเยิน แต่พระเจ้าชานิโคลัสที่2ทรงมุ่งมั่นที่จะทำสงครามต่อด้วยการเสริมกำลังพลจำนวนมากผ่านเส้นทางรถไฟทรานไซบีเรีย แต่การเคลื่อนไหวเรียกร้องและกระแสต่อต้านจากประชาชนทำให้ระงับการส่งกำลังรอบใหม่เพื่อสะสางปัญหาภายในประเทศ ญี่ปุ่นเองก็เริ่มประสบปัญหาทางเศรษฐกิจจากการทำสงคราม จึงแสดงท่าทีพร้อมเจรจาสันติภาพ สหรัฐอเมริกา ภายใต้รัฐบาล ประธานาธิบดีรูสเวลต์เป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาประสานเจรจาในเดือนสิงหาคมค.ศ. 1905 ส่วนที่สัญญาสันติภาพระหว่างรัสเซียญี่ปุ่นระบุให้จีนได้แมนจูเรียคืน รัสเซียจะถอนกำลังทั้งหมดออกจากแมนจูเรีย แต่บริเวณที่เส้นทางรถไฟตะวันออกของจีนที่เชื่อมต่อกับสายทรานไซบีเรียยังอยู่ในการควบคุมของรัสเซีย ทั้งนี้รัสเซียยอมรับว่าเกาหลีเป็นเขตอิทธิพลของญี่ปุ่น และถอนกำลังการเช่าพอร์ตอาร์เธอร์ รวมถึงเกาะซาคาริน และให้เกาะซาคารินอยู่ในการครอบครองของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นได้กลายเป็นชาติมหาอำนาจที่ชาติตะวันตกยำเกรงตั้งแต่นั้น เหตุการณ์นี้พลิกโฉมหน้ากองทัพเรือญี่ปุ่นให้กลายเป็นมหาอำนาจทางทะเลเช่นเดียวกับกองทัพเรืออังกฤษตั้งแต่นั้นจนถึงสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามรัสเซียญี่ปุ่นจึงกลายเป็นสงครามครั้งแรกที่ชาติมหาอำนาจยุโรปพ่ายแพ้ต่อประเทศในเอเชีย ความปราชัยครั้งนี้ไม่เพียงเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในตะวันออกและเปิดทางให้ญี่ปุ่นกลายเป็นจักรวรรดิแห่งตะวันออกที่ทรงอำนาจที่สุดและยังเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงของราชวงศ์โรมานอฟซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของรัสเซียและการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบการปกครองใหม่ในเวลาต่อมา ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ